นี่ไปแล้วพี่
อะไรครับผม
พี่ไปกรุงเทพเหรอ
ไม่ได้ไปครับผมผมผมดักรถไฟอยู่อยู่แถวนี้แหละครับผม
ฮะ ฮะ
ดักรถไฟอยู่แถวนี้แหละครับผม ขบวนที่สองแปดสี่ครับผมดีเซล สี่สี่ สี่หนึ่งหนึ่งหกครับผม มีคณะลูกเสือนานารีมาด้วยครับผม มาสี่สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหนึ่งหก
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีพัทยา ที่นี่สถานีพัทยาท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีพัทยา ขอผู้โดยสารลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่ง